เหยื่อที่เห็นก็ เอาข้าวผสมกับกะปิ นะครับ ใส่เข้าไป เดี๋ยวมื้อนี้สิลองไปใส่เบิ่งครับ ว่าสิได้ผลบ่ ไอ้ที่ดักปลาซิวนะครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยครับ เอาถึงมองแล้วครับ เดี๋ยวจะให้พรานปอย ลงไปจัดการ
กินนมไหม เออขวดเดียวแค่นั้นแหละ
เอา เบิ่งวิธีการใส่ครับ ใส่จังได
เขาบอกว่าเปิด
เปิดฝาขวดออกไปเราขวดจุ่มลงไปครึ่งนึง จุ่มไปครึ่งนึงจุ่มลงไปอีก จุ่มลงไปอีก เอาละเอาน้ำใส่ครึ่งนึง
ช่วย
พอปิดไปนี่
เดี๋ยว
ให้มันลอยไว้ เอาสำนั่นละวันนี้ให้มันลอยไว้อย่างนั้นละ เอาผ่านพายุ โอ้ผ่านพายุก็ได้กับเขาเว้ย เอาผ่านพายุบัดนี้
อ้าวแล้วมันจะไม่ลอยหนีเหรอ
ไก่มันลอยไว้อยู่นี่แหละ
มันสิขวมากก็เลยหนี
มันบ่ความดอกมันลอยอยู่ปล่อยมึงเอาดากมันให้มันลอยในน้ำติล่ะ เอาดากมันลงไปในน้ำ ปล่อยมันลอยไปเลย เข้าใจป่ะนะ นั่นละ นั่นละแค่นั้นแหละ บ่ได้เอาดากไปค้ำพื้นมาอยู่มันก็ให้มันลอยอย่างสั่นละพอแล้ว
โอเค
อ้าววันนี้ใส่ไปมีกี่อันเอาไปให้พุ่นอีก ทั้งพุ่นพุ่น พุ่นทั้งพุ่น
ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวให้น้องใส่มุงนี่ มึงไปใส่พุ่น
โอ้ย
ไปนั่งในร่ม
ดักปลาซิวครับ น้ำใสๆอย่างซี่ ผ่านปล่อยดักปลาซิว เอาน้ำใส่เข้าไปให้มันได้ครึ่งนึง แล้วปิดฝาบัดนี้ ปิดฝาแน่นๆเดี๋ยวมันก็สิลอยอยู่ดอก
เดี๋ยวให้พี่ปอยนี่เดี๋ยวยุมาใส่ทางนี้
ปล่อยมันนั่นละ แค่นั้นละแต่ปลามันก็อยู่ในขวดมันนี่
ฮะไหนจ๊ะ
สั่นก็ได้อยู่
ที่ผสมกันวะ
เดี๋ยวมันก็ลอยขึ้น แสดงว่าใส่ไอ้ขวดเหยื่อมัน บ่ตรงมองกลาง มันก็เลยเอียงไปข้างนึง อ้าวเหลืออีกสองอัน ใส่อีกอันนึงอ่ะ
ยุไม่ดึงออกลูก
อยู่รถบ่
ทำไง ว้าย
ครับ
เดี๋ยวรอพี่ปอยก่อน
เอามา
ไปพุ่น
ไม่
ไม่
อ้าว นี่นะครับเดี๋ยวพาเบิ่ง วิธีการ ใส่กับดักปลาซิว โดยการใส่ขวดนะครับ
นี่รู้ว่า
มองนี้ละ ให้ร้านใส่เบิ่งครับมันนี้ ผ่านปอย ปล่อยมันลอย ใส่เข้าไปอีกน้ำ
เดี๋ยวให้พ่อมารับรอพ่อก่อน ให้พี่รออยู่นี่ให้พ่อมารับ
ครับ รับอยู่หน่อย โอ้ผ่านพายุก็เสียไปรับเว้ย
ไม่อยากไปอ่ะ
บรรยากาศบ้านๆครับหากินกันง่ายๆมื้อนี้ หาปลาซิวครับ พี่น้องทงหน้า ครับ
เดินดีๆ เอาฝาไปด้วยลูกอะ เอาฝาไปด้วย
แถวนี้เขาก็เฮ็ดหน้าผสมกับจูข้างสิล่ะครับ
เดินดีๆเดินดีๆ
นะ
ย่อยอีกอันหนึ่งมาสิ
นี่ผ่านพายุครับโอ้ได้อุปกรณ์
เอาอีกอันหนึ่งมา
พาน้องไป
โอ้ผ่านพายุ มาครับพี่ปอย ไปใส่เด้อ
โอ้ย
หยาบาดน้องได้ล่ะ
นี่เอามาเอาไปให้
ไปย่างไป
เดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกันเดินดีๆ
มาย่างไป นี่ครับ
โอ้โอ้โอ้จับด้วยค่ะ
ไป ใส่หมองนี้ก็พอละปอยนี่ หมองนี้พอแล้ว
รู้ยัง
นี่ก็ห่างกันแล้ว
อะไรอ่ะ
ล้างเหยียบ
โอ้พายุเห็นยังครับ
ใส่ขวด
ใส่ขวดโอ้
มา
อ้าวให้พี่ปอยใส่ให้พี่ปอยใส่อ้าวพายุใส่ก็ได้เอา เร็ว เดี๋ยวตกน้ำได้ลูก
เอามาใส่นี้เยอะ
โอ้พานตัวน้อยครับ นี่มาให้พี่ปอยใส่มา เอาให้พี่ปอยใส่เบิ้ง เอาลงนั่งลงกับพี่ปอย นั่งลงเอาวันนี้เอาพี่ปอยซอยน้องน้ำ
ความลง
เอาค่อยๆค่อยๆ มันติดเครื่อง คอยลงไป
เอาฝามาสิปิด เอาฝาปิด
เอาฝาปิดแบบนี้โอ้พายุก็ใส่เป็นเว้ย โอ้ใส่ง่ายตัวนี้ เนาะ พี่ปอยใส่แล้วหาอยู่หากินง่ายๆครับชุมชนห้วยกระโดด วันนี้มานำเสนอการดักปลาซิวนะครับ
ลอยไปเลย
เอาไว้อย่างสั้นละ เดี๋ยวค่อยมายามบัดนี้ ไม่ต้องออกไปไกล ยามยาก
เอาไม้เคลียร์มาก็ได้
เอา ถิ่มไว้แล้วครับจักประมาณ 3-4 ชั่วโมงบัดนี้ นี่แหละครับนายพราน2 คน โอ้นายพรานรุ่นหน่อย เอาพอละไป ปล่อยพาน้องไป ไปพานพายุกับพานปล่อย
ไป
ไป นั่นนั่นอย่าเฝ้าไหม ค่อยๆย่างลูก บ่เป็นหยัง
ปล่อยเพื่อความมืดไง
ไปประสบการณ์ย่างไปโลด
มา
ขี่หลังพี่ปอย
ย่างเองเลย
บ่สนใจย่างไปโลด ประสบการณ์การย่าง พูดนะพี่ปอย
<laughs> ใส่ลอย <laughs> ย่างมาจะเถเลย
เอาไปครับเดี๋ยวค่อยมาย่ามกัน อีกจัก 2-3 ชั่วโมงพุ่นละ ไปนี่หน้าเขาเขียวๆเนาะ โอ้
นี่ไม่ทำอะไร เอาไว้
สามนายพราน
คล้อง ตรงเนี้ยเอาไว้
เดี๋ยวเอา หาใหม่ไปนั่งปล่อย
แล้วหนูต้องของกลับมาเดินได้
หาใหม่ไปเคลียร์ เขาฟัง
ทำไมถึงเอาแต่นอนกลางวันอ๋อเพราะตอนกลางวันมันมีแดดวเอวเอ
ไป โอ้อันนี้มาทำลาย
มายามปลา
มายามขวด
<laughs>
พานพายุบอกมายามขวด
ทำไมอัตนากวันอ้อพตากวันมีแต่ว่าเอเอเอ
ปูน ไป อยู่ไปก็พอวะ หรือจะนั่งอยู่นี่
สวีดัสสวัสดี
นั่งอยู่นี่ก็ได้มั้ง
ผมผู้ชัน
เนาะ
ไม่อยากไป
บ่อยาก
ห้องน้ำ
ฮอนแดดบ่อยากไปฮอนแดดเออนั่งอยู่นี่สัน
บอกไปก่อน
เดี๋ยวจะพาคุณ ไปย่างดีๆ
นู่นขวดนู้น จะเอามาไงอ่ะ
อาตะ
หืม มีบ่ปล่อย
ขวดนู้นจะเอาไง
เอาหน่อยเคลียร์แล้ว
มูละหัวหาปลาดุกเอาอย่างมาเห็ด
ย่างทั้งพี่ลูก เอ้ยย่างไป ย่างค่อยๆย่างเบิ่งตีนเจ้าของไหม
หยวดหยวด
เออ
กินอะไรรู้ไหมกินอะไร
ใช้ปล่อยได้บ่
วันนี้เขาไม่เกี่ยว
โอ้บ่เข่าเลยวะ ไปเบิ่งอีกสองขวดมันไป
เออ สาม
บ่สะไอ้ขวดตรงกลางนี่บ่ต้องเบิ่งดอกไปเบิ่งผุนก่อน
หนึ่งสอง
<coughs>
ก็ต้องการเพื่อหาใหม่เชียวนะ เนี่ยแม่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ต้องไปแล้วลูกถ่ายอยู่นี่แหละ
แล้วก็ไม่ได้หรอก
พายุถ่ายปล่อยอยู่นี่เนาะ
ห้ามปล่อย
ถ้าบ่ได้บ่ต้องเอาคืนดอก มีบ่มีโตบ่
โน
เออบ่มีก็บ่ต้องเอาคืน เอาไว้จั่งซั่นล่ะ
ทำปี
บ่มีป่าละ พายุไปใส่ครับ
ไปปล่อย
งั้น
เดี๋ยวเจอ
เอา
ช่วยหน่อย
อย่าตก
น้ำบุจังอ่ะ
ฮะ
ห้ามเยอะ
ลอยกระทง
ห้ามจังเลย
เออน้ำเยอะจังเลย
ดินมันเก็บความเย็นไว้
โอ้
ตรงนี้ก็เย็น
ข้าวเขียวดีบ่ครับ
เจ้าสิ
ข้าวคือเขียวดีแต่ว่า
ว้าว
ว้าว
เอา
ไหนอะไร
บ้า
อ๋อ เดี๋ยวดีๆครับ
ปะองงงปะองงปะองงงปะองง คนสุดท้ายคือความหวังของหมู่บ้าน
เอาบอยสิ พายุบอกบอยสิ
ใช่มันเป็นความหวังมากเลยอะ
<laughs> ได้บ่ถามพี่ปอยเบิ่ง พี่ปอยครับได้บ่ว่าซั่น
ดูจากนี้ก็รู้ ว่ามีอีหยัง
อูอู
โอ้โน มันต้องใส่หมุงอะตะ
มุ่งแบบใด
อูอู
หมุงคอนโดอะ
โอ้ขาวเขียวดีจังอยู่ข้างหลังพายุเขาเขียวดีแท
อาตาหัวจากหมุงคอนโดป่ะ
้ ไปบ่มีกะกาปันนี่ อ้าวยังดีๆไปเพชร เพชรจับน้องแน่น่ะเดี๋ยวน้องสะดุดตกน้ำ
คอนโดอยู่บ้านดวงมีบ่วะ
สรุปว่า
ขยับไปไหน โนมี
I don't know.
บ่ได้
ไม่
No fit.
ฟาวครับฟาว
พี่ออก
ฮะ
พี่ออก
อ้าวกลางห่มมันนี่ กลางห่มแน่
ต่อไปเบิ่งอยู่บ้านอาดวง
ไอ้หยัง
ถ้ามีคอนโดน่าจะได้อยู่ พอกินไงเนี่ยมันเรียกปลามาก กินกับปีโคตรชมเลย
สรุปว่า แห้วครับ บ่ได้ปลาจักโต
No fit, no fit.